สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับนนท์อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของ 2557 นะครับ ตอนนี้มีโทรศัพท์รุ่นใหม่ที่สัญญาณดีมาก จ่ายสัญญาณเป็นตัวหัวแบบทู่ๆนะฮะเป็นตัวรับสัญญาณที่ดีมากในตอนนี้นะฮะผมจะลองใช้กันดูนะครับผมโทรไปหาเพื่อนที่ต่างประเทศนะฮะ สวัสดีครับ อ๋อเฮ้ยนี่เราเองจำได้เปล่านี่นนท์ อันนี้เราก็อยู่โทรไปหาเพื่อนที่พม่านะเอกก็ไง สบายดีเปล่า เดี๋ยวว่างๆก็แวะมาไทยมั้งดิ ได้เดี๋ยวเจอกันนะโอเคนะ โทรศัพท์นี้เป็นรุ่นที่ดีที่สุด เชื่อผม ราคาในตอนนี้นะฮะโปรโมชั่นในตอนนี้คือ 59,000 บาทครับนะฮะ ขอบคุณครับ